ขอเชิญถวายการต้อนรับ และสักการะรูปหล่อทองคำพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรนำขบวนพระธุดงค์ 1,129 รูปในโครงการธุดงค์ธรรมชัยปีที่ 3 เดินประกาศพระศาสนาธรรมยาตราบนเส้นทางพระผู้ปราบมาร เพื่อฟื้นฟูศีลธรรมโลกตามรอยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อกำจัดบาปอกุศลเสริมสร้างสิริมงคลแก่ชีวิตด้วยการโปรยกลีบดอกดาวรวยสักการะตลอดเส้นทาง 459 กิโลเมตรผ่าน 7 จังหวัด ระหว่างวันที่ 2 ถึง 28 มกราคม 2557 เริ่มต้นที่วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ในวันที่ 2 มกราคม 2557 ใช้เส้นทางถนนคลองหลวงบางขัน ถนนพหลโยธิน พักที่โฮมโปรรังสิต จากนั้นใช้ถนนรังสิตปทุมธานี พักค้างที่วิทยาลัยเทคโนโลยีปทุมธานี ปักกลดอยู่ธุดงค์ปฏิบัติธรรม1 คืน แล้วไปต่อที่วัดบ่อทอง มาเอาบุญใหญ่ต้อนรับและสักการะพระธุดงค์ด้วยกันนะคะ กรุณาแต่งกายด้วยชุดขาวหรือชุดสุภาพ แล้วนำดอกดาวรวยมาสักการะ และบูชาพระรัตนตรัย เส้นทางชีวิตของเราจะได้ราบรื่น ร่ำรวย มีความสุขความเจริญตลอดไป สอบถามรายละเอียดได้ที่ 02 831 1234 และ 087 707 7771-3
เพราะบุญใหญ่ที่ได้ทำจะเปิดเป็นทางให้ก้าวผ่าน เป็นหนทางสู่ความสวยงามนิรันดร